เป็น medical flight เราจะได้รับความ ร่วมมือเป็นอย่างดี ตัดเส้นทางนะครับแหวกให้สายการบินอื่นหลบไปก่อน แล้วเราก็สามารถที่จะใช้เวลาในการถึงที่หมายได้อย่างรวดเร็ว คนเป็นนักบินตรงนี้สนุกมากครับ มันรู้สึกหมายมันเป็นการ ทำงานที่เป็นความ ร่วมมือกันของคนที่ไม่รู้จักกันเลยนะครับ ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครได้ยินแต่เสียง แล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคครับเดี๋ยวจะตัดนะ คุณไม่ต้องสมมติจากอุดรมากรุงเทพเนี่ย คุณไม่ต้องผ่านชุมแพไม่ต้องผ่านขอนแก่น เอ้ยไม่ต้องผ่านโคราชนะ เดี๋ยวคุณยิงตรงเข้ามาตรงแถวแถวหินกองสระบุรีเลย แล้วก็ไม่ต้องอ้อมไปอยุธยา เดี๋ยวตัดเข้าแนวทางร่อนของดอนเมืองเลยนะ ถ้านักบินก็คงทราบมาถึงก็บอก direct Bravo Delta 111 คำนี้พอเกิดได้ยินเข้ามาในหูฟังเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรู้ว่าถึงแล้วนะครับ ทุกคนที่เป็นนักบินจะทราบแล้วก็ จะรู้สึกสนุกบินแล้วสนุกด้วย โอ้โหวันนี้ได้ตัดซ้ายตัดขวาแล้วรู้สึกดีใจที่ พวกเขาสนุกไปกับเราด้วย พวกเขาพยายามจะหาเส้นทางจะหลบ สายการบินลำอื่น ให้ออกไปก่อนเพื่อให้เราเนี่ยได้แทรกเข้ามาในเส้นทางที่ทำให้เราถึงที่หมายได้เร็วที่สุด ตรงนี้ผมเห็นแล้วผมก็ดีใจ พอลงมาถึงพื้น นะครับ ก็จะมีรถของสภากาชาดไทย รถของโรงพยาบาล และท่านเชื่อไหมครับ ผมเชื่อว่าเป็นอาสาสมัครนะ จราจรที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์มาที่ 4-5 คันเลยนะ มากกว่ารถนำผมอีกนะ ของผมมีคัน2คันนะ นี่มา 4-5 คันมาพร้อมกัน ไม่ดูแล้วเป็นอาสาสมัคร ไม่ใช่เป็นแบบมาเพราะ ถูกสั่งให้มาหรือว่าอะไรทั้งสิ้นแล้ว ทุกครั้งที่ขึ้นส่งคุณหมอพัฒน์และทีมขึ้นรถออกไป แล้วก็ดูแล้วเราก็อมยิ้ม แล้วก็กลับบ้านด้วยความสุขนะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะแชร์กับพวกท่าน แล้วก็ขอให้พวกท่านได้ คนที่สำคัญที่สุดคือหมอกับพยาบาลครับ ไม่ใช่พวกผมหรอกครับ พวกผมนี่ มีหน้าที่เอาสิ่งเหล่านั้นกลับมาให้ทันนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น ทีมงานของทีมแพทย์ทีมพยาบาลมากกว่า ซึ่ง ทุกคนก็เต็มใจทำนะครับ แล้วก็คิดว่า ตราบใดที่ยังมีกำลังวังชาอยู่ก็คงจะทำต่อไปอย่างเต็มที่ด้วยความเต็มใจ และก็เป็นเกียรติเป็นความภาคภูมิใจครับ
อยากจะขอ ท่านอนุทินหลังจากที่ตอนนั้นบินตอนนั้นช่วงไม่มีการเมืองพอหลังจากนั้นเป็น คือจริงๆนะครับผมเรียนท่านอนุทินเสมอว่า ท่านบินมา44หัวใจบวกกับอวัยวะอื่นๆอีกเนี่ยแต่ท่านไม่ได้ช่วยคน 44 คน นะครับสิ่งที่ผมพบความแตกต่างที่เกิดขึ้นก็คือว่า การที่เราที่ได้คุยกันในเสวนาช่วงที่แล้วว่าสิ่งสำคัญในของสิ่งที่ในการทำบริจาคอวัยวะคือผู้บริจาค ท่านเองก็เคยประสบว่าเตรียมกันไปจะไปดอนเมืองแล้วถึงเวลา พ่อให้ น้องชายพี่ชายมาถึงบอกไม่ให้ abort flight ท่านก็งงเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นท่านจำได้ไหมก็คือว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้บริจาคซึ่งบางครั้งเนี่ย สมัยก่อนการขอบริจาคยากลำบากแต่ว่าสิ่งที่ท่านอนุทินบินนอกจากจะช่วยคนไป 44 ไฟลท์แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือการประชาสัมพันธ์ แล้วพอท่านอนุทินและด้วยบารมีของท่านแล้วก็ด้วย อิทธิพลในสื่อเนื้อที่สื่อที่ได้เนี่ยทำให้คน ตอนหลังเนี่ยพวกเราไปขอก็บอกว่าคนที่เขาไปขอจะบอกว่าเหมือนที่ทำสามารถบริจาคได้บริจาคอวัยวะได้เหมือนที่ท่านรองนายกบินเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขบินหรือตอนที่ท่านรัฐมนตรี ผู้ที่เขาแบบชาวบ้านบางคนเขาไม่รู้จริงๆไม่รู้จักการบริจาคอวัยวะแต่เขารู้เขาได้ยินมาก่อนมีพื้นความรู้อยู่บ้างเนี่ยมันทำให้การบริจาคง่ายขึ้น และที่สำคัญก็คือว่าท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยก็ทำให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยตื่นตัวมากในการ บริจาคอวัยวะแล้วก็การรับถึงกับตั้งเป็น KPI อันใหญ่แล้วในช่วงที่ท่านเป็นเนี่ยการแล้วท่านบินเองเนี่ย การใส่ใจในเรื่องของการผู้บริจาคอวัยวะของคนสมองตายเนี่ยก้าวกระโดดมากๆนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นตัวเลขในปีนี้ที่ออกมาเนี่ยยังไม่ทันหมดปีเนี่ยตัวเลขกระโดดขึ้นทุกปีตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาแล้วก็นี่ผมขอพูดเลยว่าผมก็ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วก็สสจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ย เวลามี อวัยวะผู้บริจาคในจังหวัดตัวเองเนี่ยก็จะมีความภูมิใจมากที่จะได้มายืนต้อนรับท่านอนุทินที่สนามบินแต่ว่าท่าน สนใจขนาดเข้าไปนั่งดูในห้องผ่าตัด ในโรงทีนี้สุดท้ายเลยในของเราทุกท่านลองฝากความประทับใจของที่เกี่ยวกับการวงการปลูกถ่ายอวัยวะหน่อยครับลุกขึ้นขยับขึ้นไปครับ
ครับก็อย่างที่ได้กราบเรียนทุกท่านนะครับ พวกผมเป็นส่วนหนึ่งของท่านเป็นส่วนที่ทำให้ ภารกิจของท่าน ในช่วงท้ายสุดเนี่ยมันสมบูรณ์ก็คือนำอวัยวะมาถึงคนไข้ไอ้ตรงนี้ก็ขาไปไม่เท่าไหร่ครับแต่ขากลับ ต้องสำคัญมากขากลับนี่ความผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ได้เลย ผมอินกับมันครับต้องยอมรับอินเลยนะครับแล้วก็ มีครั้งหนึ่งตอนหมอพัฒน์โทรมาเนี่ยยังอยู่ดูไบเลยนะครับ แล้วก็บอกคุณหมอพัฒน์บอกหมอพัฒน์ดึงคนนั้นได้10 ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมก็เลยจะกลับเดี๋ยวนี้พอลง คุณหมอพัฒน์ก็ดึงได้จริงๆนะครับเพราะว่าคนที่สมองตายถ้าหัวใจยังเต้นอยู่เนี่ยมันก็ ใช้เวลาไปได้เรื่อยๆ ผมก็ อันนี้อีกอันหนึ่งที่ดีใจก็คือผมขึ้นเครื่องจากดูไบกลับมากรุงเทพลงปุ๊บไม่กลับบ้านไปที่โรงเก็บเครื่องบินแล้วก็นัดคุณหมอพัฒน์แล้วก็ทีมแล้วก็ เคลื่อนที่ออกไปเลยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่สนุกแต่สุดท้ายเลยจริงๆก็คือผมอยากเรียนทุกท่านนะครับ ท่านที่โดยเฉพาะยิ่งท่านที่ได้รับอวัยวะไม่ว่าจะเป็นหัวใจตับไต นะครับปอดอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ท่านมีความดีใจภาคภูมิใจและขอให้ท่านได้นึกถึง ญาตินึกถึงผู้บริจาคนี่เรานึกถึงแล้วเขา แต่คงไม่ได้เจอเขาอีกแล้วเราก็คง ทำบุญนะครับทำกุศลตั้งแต่ต้องนึกถึงญาติ ญาติเนี่ย ผมว่าพอเขารู้ว่า บางทีตอนที่ผมรอคุณหมออยู่เนี่ย พอเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยทางผอ.โรงพยาบาลอะไรต่างๆเขาจะพาไปพบญาติ นะครับไปพบญาติไปให้กำลังใจญาติ อันนี้ก็ยอมรับนะระบบไทยๆอ่ะถ้าตอนที่ยังไม่เป็นนี่ก็ ผมก็ไปนั่งนวดเท้าอยู่แถวไหนก็ไม่รู้เพราะไม่มีใครพาผมไป ไหน ลงสนามบินก็หมอพัฒน์ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลผมก็ไม่มีใครมารับก็เราก็อยู่ของเราเองแต่พอมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับลงมาปุ๊บนี่ จะมีรถแยกพาผมไป ดึงเวลายังไงก็ต้องใช้เวลา3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเข้าไปจบที่โรงพยาบาลไปรอนะครับก็ คุณหมอ ผอ.โรงพยาบาลต่างๆก็จะพาไปพบพวกญาติซึ่งก็เป็นที่เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะว่า บางคนก็ยังทำใจไม่ได้ยิ่งไปบอกว่า เดี๋ยวจะต้องตัดหัวใจแล้วนะเขาก็จะถามว่าแล้วมันไม่ฟื้นแล้วเหรอ <laughs> แน่ใจนะไม่ฟื้นนะอะไรเงี้ยก็ต้องอธิบายกัน แต่สิ่งที่พอเขาเข้าใจปุ๊บมันจะมีช่วงตัดเลยพอเขามั่นใจว่า พวกเราก็ต้องบอกโอ้นี่บุญใหญ่นะ เนี่ยน้องเขาไปแล้วเนี่ยเขายังทำประโยชน์ให้คนตั้ง5 คนนะป้า ปอด2 ข้างนะครับตับไตบางทีลูกตาด้วยอะไรด้วยป้าคิดดูดิอย่างเงี้ยโอ้ยยิ่งกว่าไปเป็นเทวดาอีกนะครับต้องแล้วก็ ถ้าเวรกรรมมีจริงชาติหน้าเขาจะต้องเกิดมาสบายเขาจะไม่ลำบากเหมือนแบบคนนี้ก็คุยพอผ่านจุดนั้นผมรู้สึกว่าญาติทุกคน มีความ เป็นปิติฮะมันเหมือนผ่านจุดทุกข์ที่สุดแล้วมันจะพอเขาตัดทำใจได้มันจะเป็นปิติเขาจะมีรอยยิ้มทันทีเขาจะรู้สึกผมคุยเขาเนี่ยผมรู้สึกได้นะครับแล้วก็ ล่าสุดบางทีเราก็ต้องเทคนิค ต้องปลอบเขามากๆบอกไม่ได้ตาย เนี่ยเดี๋ยวผมจะแอบเดี๋ยวไปบอกคุณหมอให้เดี๋ยววันไหนนะเขาจะมีฉลองกันเนี่ยว่าครบกี่เคสกี่เคสจะมีวันที่ระลึกเนี่ย เดี๋ยวผมจะแอบบอกคุณหมอให้บอกว่าเชิญป้ามาแล้วป้าไปฟังหัวใจของไอ้น้องเนี่ยนะมันยังเต้นอยู่นะป้ามันไม่ได้ไปไหน นะมันยังเต้นอยู่แต่ถ้าไม่บริจาคก็หยุดก็หยุดไปพรุ่งอีก3 วันก็เผาแล้วมันหมดไปเลยนะป้าเราจะไม่ได้ยินอะไรอีกเลย แล้วล่าสุดพอมีเรื่องดวงตาด้วยบางเคสมีดวงตาก็บอกเนี่ยตาเขายังเห็นเราอยู่นะ โอ้โหตรงนี้พวกญาติๆเขาจะแบบคราวนี้จบเลยไม่ต้อง ไป เขาเรียกไม่ต้องไปโน้มน้าวอะไรอีกเขาจะโอ้เหรอ จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ฝากท่านด้วยก็แล้วกันผมก็เข้าใจบางทีมันมีกฎไอ้เรื่อง secrecy อยู่เรื่องอะไรอยู่แต่ผมว่ามันถ้ามันเป็นเรื่องของระหว่างคนสองคนนะครับ ให้เขาได้รู้สึกมีความชื่นใจคนเราก็คิดถึงคนที่เรารักอะครับพอจากไปแล้วเราก็ มันจะมีอะไรที่มันปลอบใจได้นิดหน่อยผมเชื่อว่าถ้าเขาสามารถเอาแค่ หูฟังของแพทย์แล้วก็ ท่านก็กดไปตรงหน้าอกของผู้รับบริจาคแล้วเขาได้ยินว่าหัวใจของลูกหลานเขาของสามีเขาของใครมันยังเต้นอยู่ผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็น สิ่งที่เราช่วยเขาได้เราต่างคนต่างช่วยกันเขาช่วยเราแล้วเราก็ช่วยเขากลับนะครับซึ่งมันก็จะเป็นคุณค่าในทางสังคมที่ดียิ่งขึ้นไปผมก็ขออนุญาตกราบเรียน เผื่อมีประโยชน์บ้างครับขอบคุณครับ